ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก่อนนี้นะครับอยู่กับผมยาซิมิติก Channel นะ <laughs> ครับก็ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ เรื่องเกมนี้ครับ Pokemon GO นะครับ เออ ที่คนกำลังเล่นกันแต่แต่บางทีก็ เล่นไม่ได้นะครับจับโปเกมอน เดินไปให้ตายก็จับไม่ได้นะครับ ไม่แต่ว่า no detect location นะครับ ไม่สามารถตรวจสอบพื้นที่ได้นะครับ บางคนก็เล่นไม่ได้ เมื่อก่อนผมก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เหมือนพวกคุณ นะ เราจะมองได้ชัดนะครับ นี่นะครับตัวโปเกมอนนี้นะครับ แรกเลยที่เราต้องทำนะครับ ก็คือ เราต้องไปดูในความจำของเรานะครับ เราเข้าไปตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ข้อมูล ที่เก็บข้อมูลนี่นะครับ อยู่นี่นะ เก็บข้อมูล แล้วดูใน ของการ์ด เอส ดี การ์ด เอส ดี ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ดู โทรศัพท์นะครับ เออ นี่นะครับ ที่ทั้งหมด สี่ สี่จุดสามสอง กิกนะครับ ว่างสองกิก สิบแปดนะครับ เราต้องเอาโทรศัพท์เราให้ว่างอย่างน้อยหนึ่งกิกนะครับ เพื่อที่จะโหลด Pokemon GO เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปใน Play Store ก่อนเลย เอาลืมเปิดในโทษที อ่ะฮะ นะครับ เราก็เข้าไป Play Store เราก็เข้าไป Play Store นะครับ นี่ครับ Pokemon GO จะอยู่หน้าแรกเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่มาใหม่ นี่ครับ เกมมาใหม่อัปเดตทุกสัปดาห์นะครับ มันก็จะเขียนอยู่นี่นะ แต่ถ้าเรานี่แล้วก็ถ้าเราพูดว่าเรามาแล้วมันไม่เจอเราก็พิมพ์ไปว่าโปเกมอน โปเก มอนเว้น จี โอ นะครับ แล้วก็ไป Pokemon GO นะครับ นี่ เราก็จะเจอมาจะอยู่อันแรกเลยนะครับ นี่นะครับ ผมได้โหลดในนี้นะครับ โหลดใน Play Store นะครับ ว่าเวลาโหลดมา มันก็จะมีอะไรที่มันจะครบสมบูรณ์นะครับ มันจะไม่มีแถบแดงบนหน้าจอนะครับ นะ แบบนะครับนี้นะครับ พวกนี้นะครับ นี่ผมดูใน Play Store นะ นะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้ว เราก็ต้องไปสมัครสมงสมัครอะไรก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เออ อะไรอีก เรียกว่าอะไร อ่ะ เข้าไปการตั้งค่าที่สองนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ เออ ตำแหน่งนะครับ นี่นะ ตำแหน่ง นะครับ แล้วก็เปิดตำแหน่ง เปิดไว้ แล้วก็หา หา Pokemon GO เออ อยู่ไหนวะ ไม่มี เราก็เข้าไป Pokemon GO ก่อนครับ อะไร อันนี้ของผมก็สมัครอะไรเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้หาไปได้ด้วย Pokemon GO อืม เบื่อตอนเข้านะครับ มันนาน Niantic The Pokemon Company The Pokemon Company นะครับ มันก็ช้าตรงนี้นะครับ เวลาเข้านะ เสียเวลามากนะครับ อืม นะครับ มันก็จะมา loading remember to be alert at all times stay away of of your surrounding do not place it while playing Pokemon Go นะครับ นะครับ นี่นี่ก็เป็นตอนมืดแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็สามทุ่ม เออ เท่าไหร่ สามทุ่มสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวผมนะครับ นี่ กดเข้าไปดู นะครับ นี่ ตัวผมนะ ผมแต่งตัวแบบนี้ นี่นะครับ ตัวของผม สีผมเหมือนสีเหลือง โอเค ดวงตา ดวงตาเป็นสีน้ำตาล หมวก หมวกสีดำ อ่า เสื้อสีส้ม กางเกง แถบแดง แถบส้ม รองเท้า เอารองเท้าสีส้มแล้วกัน เปเป็นสีแดง โอเค ตัวเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะ เอากดผิดแป๊บหนึ่ง ผมสีเหลือง ตาสีน้ำตาล นะครับ หมวกสีดำ เสื้อ เกง แถบส้ม รองเท้า สีส้ม แล้วกด yes นะครับ มันก็จะกลับมานะ ผมได้ไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็มุมขวาบนนี่ก็คือพวกเหนือทิศใต้นะครับ มันก็จะบอก นี่ครับผมอยู่ในซอยบ้านผมนะ และที่เป็นสีฟ้าเล็กๆนั่นก็คือที่นี่นะครับเนี่ยเนี่ยที่ผมจุดอยู่นะ มันเป็นคลองเล็กๆนะครับ เรากดไปเรากดเข้าโปเกมอนนะครับ โปเกมอนที่ผมจับมาได้ก็คือ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดเก้าตัวนะครับ ก็คือมีตัวซ้ำกันด้วยนะ มีตัวปลานะครับ เพราะว่าบ้านผมนี่คลองมันอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็เอาสภาพแวดล้อมตามนั้นมา จะเป็นตัวปลาดิ้นดิ้นนะครับ อันหนึ่งนะ มากี่ครับ นี่นะครับ ดิ้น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  โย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  <laughs> มันจะเต้นนะครับ เป็นสเต็ปของมัน นะ ตัวที่สองที่ผมจับได้ก็คือตัวนี้นะครับ และทัดท่าอะไรไม่รู้ครับที่มันโขนะครับ เรากดที่ตัวมันนะครับ มันก็จะมีเสียงนะ ดูปลาที่ปลามีเสียงเปล่า มีนะครับ มันจะกระโดด อ่า เอฟเฟกต์ของมันก็จะกระโดด แล้วก็ตัวที่สามที่ผมจับได้ก็คือ นี่นะครับ ตัวปิกกี้นะครับ ก็คือตัวนกนะ กดที่ตัวมัน อ่า มันจะกระเพื่อปีกนะครับ มันจะร้อง เสียงเป็นเอฟเฟกต์ประจำตัวนะครับ ตัวที่สี่ที่ผมจับได้ก็คือตัวหนอนนะครับ V Widow V T Widow นะครับ นี่ เสียงเอฟเฟกต์ก็เยอะนะครับสำหรับตัวนี้ ก็โหดดีเหมือนกัน อ่า เอลชา ตัวที่ห้าผมจับได้ก็คือตัวงูนะครับ เอคัน อ่า งั้นละแพ้เลย นะครับ ตัวสุดท้ายที่ผมจับได้ก็คือนี่ เพิ่งจับได้เมื่อไม่นานเนี่ยครับเนี่ย จับยากมากนะครับ ประมาณสี่ห้ารอบนะครับผมจะกว่าจะโยนได้นะตัวนี้ มันอยู่หน้าบ้านผมนะ ปีไซดักเนี่ยที่เหลือก็เป็นตัวซ้ำนะครับ ทั้งหมดเก้าตัว นี่นะครับ นี่นะครับ ผมจับไปตัวพีนั่นนะได้ตรงนี้ ตัวเป็ดนะครับ ตรงที่ผมจุดนะครับนะ วิธีการที่เราจะเราไม่เล่นได้ใช่ไหมเราก็กดออกไปก่อน เราเปิดโปเกมอนค้าง โปเกมอนโกค้างไว้นะครับ เปิดอะไรทุกอย่างเหมือนกับปกติ แล้วก็ไปตั้งค่า แล้วก็เข้าไปที่ตำแหน่ง นะครับ ก็กดไปที่ โปเกมอนโก มันจะมีให้เราเลือกนะครับว่า เอาหมดแล้วหมดแล้ว เข้าไปที่ ตำแหน่ง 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 โปเกมอนโก ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย อะไรวะ fail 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 ตำแหน่ง เอ่อ จะมีว่าอะไรเนี่ยโหมดนะครับ มันให้เลือกโหมด แล้วก็กดไปที่ความแม่นยำสูงนะครับ มันจะใช้แบตเตอรี่มากเลยนะครับ แต่เวลาเล่นเกมปุ๊บ มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ ไอ้สัตว์แมว เออไปไกลๆกูก่อน นะครับ แล้วก็นะครับมันก็จะเกี่ยวแบตเตอรี่มากครับ โดยเฉพาะโปเกมอนโกนะครับ เวลาเล่นจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เรากดเข้าไปโปเกมอนโกต่อ นะครับ นะครับ จี พี เอส ที่นอนนอนนี่นะครับ มา แล้วก็มา นะครับ เป็นเขตบ้านผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้นะครับ ก็มันดึกแล้วนะครับ จะสี่ทุ่มแล้วด้วย นะครับ ก็ไปไหนไม่ได้ ก็ใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ถามได้นะครับ เพราะว่า ในการที่เราไปโหลดโปเกมอนโกมา เราโหลดตามลิงก์เถื่อนมานะครับ ที่เป็นลิงก์ตามอะไรแบบนี้ ที่ไม่ได้โหลดใน Play Store นะครับ อย่าไปโหลดนะ เพราะว่า บางทีตัวไฟล์มันอาจจะมาไม่ครบ ตัว จี พี เอส ที่มันจะให้ลง มันจะอยู่ใน Play Store นะครับ มันเป็นลิขสิทธิ์ของเขามานะครับ หลายคนอาจจะเล่นไม่ได้ มันจะขึ้นว่า no detect location นะครับ ผมเคยเป็นนะ เดี๋ยวให้ดู แล้วผมแคปหน้าจอไว้ เออ โอ้ยแมว นะครับ เออแป๊บนึงนะ สักครู่ ถ้าผมแคปไว้นะ เอาหายไปไหนวะ เออ นี่มั้ง นะครับ มันจะเขียนว่า to detect location นะครับ ตัวแดงๆนี้นะ นะครับ ผมก็แรกๆผมก็โหลดลิงก์เถื่อนมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพื้นที่โทรศัพท์ผมมันเต็มนะครับ มันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ Wireless to detect location นะครับ มันก็จะเป็นแดงๆนี้แหละ มันก็เดินหาโปเกมอนหาให้ตายกันไม่เจอ ผมโอ้โหไปวนตั้งไกลก็ไม่เจอ นะ ก็ขอ ขอฝากทุกคนนะครับ เวลาโหลดเข้าเข้าไป Play Store นะครับ ขออภัยครับ นะ เราก็เข้าไปใน Play Store แล้วกดโหลดดาวน์โหลดไป ถ้าพื้นที่ไม่เพียงพอเราก็ ไปย้ายนะครับ เออ เข้าไปตั้งค่า เข้าไปแอปพลิเคชัน แล้วก็ไปหาแอปนะครับ แอปไหนที่มันแบบ เออ เราไม่ต้องการมากๆอะไรก็ก็เข้าไปสมมตินี่ครับ โปรแกรมนี้นะ กดมีคำว่าย้ายไป เอส ดี card นะครับเนี่ย แล้วกดย้ายไปเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในโทรศัพท์เราจะได้เพียงพอนะครับ ก็ผมลองเครื่องใหม่ๆนะครับ ก็ ว่างเลยทีเดียวนะครับเนี่ย มีอะไรนิดหน่อยๆนะครับ อ่านะครับ ก็นี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ อ่า ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ